สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับฝาสูบของ Yamaha Faze นะครับ ลูกค้าส่งมาทำนะครับทำเกลียวหัวเทียนนะครับ ตอนนี้เราเชื่อมพอกแล้วนะครับ อยู่ในขั้นตอนการ milling นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ milling กันนะครับ ว่านานใช้เวลานานไหมนะครับ ลูกค้าชอบถามว่าซ่อมเกลียวหัวเทียนใช้เวลานานไหมครับ วันนี้เรามาทำให้ดูกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ เจาะหา center อยู่นะครับ center นะครับ ระหว่างกลางนะครับ ก็คือกลางใบวาล์วไอดีไล่เสียนะครับ นี่ครับ จะอยู่กลางฝาเลยนะครับ เราก็เล็งเอานะครับว่าต้องการตำแหน่งไหนนะครับ ต้องการให้เยื้องไปทาง ID หรือไอเสียนะครับ หรือว่าต้องการให้อยู่ตำแหน่งเดิมของเขานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่มือเรานะครับ แล้วก็ จะเบี้ยวจะตรงนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์ของเราล้วนๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ พอเราได้ center นะครับ ได้ศูนย์แล้วนะครับ เราก็นะครับจะเจาะรูนะครับ เจาะรู ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้ารูแรกที่เราเจาะเข้าไปนะครับ มันไม่ตรงหรือมันเบี้ยวนะครับ แน่นอนครับว่ารูต่อไปนะครับ ก็ต้องเบี้ยวตามนะครับ รูแรกนะครับสำคัญนะครับ รูแรกนะครับ ก็ต้องเจาะเล็งให้ตรงนะครับ เพื่อว่าที่จะขยายรูใหญ่ ๆ ต่อไปนะครับ จะได้ตรงตามรูแรกที่เราเจาะนั่นเองนะครับ ถ้าเราเจาะรูแรกไม่ตรงนะครับ ก็แก้นะครับ ขยับใหม่ได้นะครับ อย่าไปเจาะให้มันพอดีนะครับ จนตาบเกลียวน็อตแล้วทีนี้มันจะแก้ไม่ได้นะครับ มาดูการเจาะกันต่อเลยครับ เอาละครับ เจาะแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะเหลือสันไว้นะครับ ตรงกลางเพื่อที่ให้เจาะนี่เองครับ center ของมันนะครับ ก็คือเราใช้ milling ดอกใหญ่นะครับทำ ถ้าใช้ดอกเล็กทำเราจะไม่รู้ศูนย์กลางของเขาเลยนะครับ นี่ครับก็เจาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวเอาให้ทะลุเลยนะครับ ทะลุแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับ ที่เราเจาะไปนั้นตรงหรือไม่นะครับเราโหลดลงมาดูด้านล่างนะครับ นี่ครับ ศูนย์ที่ผมเล็งไว้นะครับ center ที่ผมเล็งไว้นะครับ อยู่ช่วงกลางนะครับ นี่ครับ ระหว่างวาล์วไอดีกับไอเสียพอดีนะครับ ออกที่เดิมที่เก่าที่เชื่อมพอกไว้เลยนะครับอย่างนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ต่อไปก็ขยายดอกใหญ่ตามได้เลยครับ ต่อไปก็นะครับ เปลี่ยนดอกนะครับ ใช้ดอกใหญ่เจาะนะครับ ดอกนี้นะครับ เราต้องรู้เลยนะครับ ว่าเกลียวหัวเทียนเนี่ยมันกี่มิลนะครับ ประมาณ 10 มิลนะครับ เราใช้ดอก 8.7 เจาะนะครับ ดูกันครับ นี่ครับ ขยายนะครับ นี่ดอกแรกนำดอก2ขยายนะครับ แล้วก็ดอก3คือตาบได้เลยนะครับโอเคครับทะลุแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ทำการตาบเกลียวก็เสร็จใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการเจาะทำเกลียวนะครับ เดี๋ยวลองหัวเทียนใส่ให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็หัวเทียนนะครับ นี่แล้วก็เกลียวนะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนเก่าด้วยนะครับ ของเดิมลูกค้านะครับ นี่ครับ เอามือหมุนเข้าไปนิ่มๆเลยนะครับ สุดแล้วนะครับ นี่ ครับ ก็ขันเข้าสุดนะครับ สวยงามนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้ครับ